เร็วเร็ว
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห ฟังเสียง ฟังเสียงฟังเสียงเอ้ย โอ้โห เป็นไงครับอาจารย์ ฮะ
ขามือ
ขามือครับ
ขามือคล้ายๆขามือ
โอ้ย เอาเรื่องครับวันนี้ ไปไปไป ไม่ยอมครับไม่ยอม
เอาไป
มีเถียงไหม นี่ อ้าว โอ้ย
ไม่ยอมก็ต้องยอม
บอกเลย
ขอฝั่งนี้
งานนี้
เดี๋ยวขึ้นเรือไปพาไปอำเภอไหนครับจะไปแจ้งเกิด
ไหน นี่ครับ
เอาเรื่อง
พร้อม
ดูโอ้โหเอ้ยเอาเรื่อง
ถ้าสายเป็นรอยเข้าเบ็ด